มาดูขั้นตอนการสร้างบัญชีเข้าใช้งานบน AmwayClick ทำตามได้ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอน หากคุณยังไม่เคยสร้างบัญชีเข้าใช้งาน กดสร้างบัญชีได้เลย
ถ้าไม่เจอ Pop-up ให้ refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง เท่านี้ Pop-up ก็แสดงขึ้นมาแล้ว จากนั้นกดสร้างบัญชีได้เลย ต่อไปเป็นการยืนยันตัวตน สามารถใช้รหัสผ่านจากเว็บไซต์เดิม แล้วกดเริ่มสร้างบัญชี แต่ถ้าไม่เคยมีรหัสผ่านเดิม หรือลืมรหัสผ่าน ไม่ต้องกังวล ให้เลือกยืนยันตัวตนด้วยวิธีอื่น จากนั้นให้กรอกรหัสนักธุรกิจหรือสมาชิก และหมายเลขบัตรประชาชน สี่ ตัวท้าย ต่อไปให้ยืนยันเบอร์มือถือ และตั้งรหัสผ่านให้มีความปลอดภัย เป็นสีส้มหรือสีเขียว จากนั้นยืนยันรหัส โอ ที พี โดยจะถูกส่งไปยังเบอร์มือถือที่กรอกไว้ก่อนหน้า เพียงเท่านี้ก็สร้างบัญชีเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปที่เข้าใช้งาน แค่กรอกเบอร์มือถือและรหัสผ่านก็เข้าสู่ระบบได้เลย แถมยังแยกรหัสการเข้าสู่ระบบของผู้สมัครหลัก กับผู้สมัครร่วมได้ด้วยนะ สะดวกสุดๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอน คุณก็สร้างบัญชีเข้าใช้งานบน AmwayClick ได้สำเร็จแล้ว อย่าปล่อยโอกาสดีๆ หลุดมือ โหลดแอปเลยตอนนี้